บทที่สอง หลักสูตรการเพิ่มผลิตและลดต้นทุนในองค์กรครับ ซึ่งในบทที่สองนี้เราจะมาเชื่อมโยงจากบทที่หนึ่งนะครับ ในบทที่หนึ่งเราพูดถึงเรื่องพื้นฐานไปแล้วของการผลิตและการลดต้นทุน ทีนี้เรามาดูว่าหลักสูตรไหนที่มันช่วยส่งเสริมเรื่องของการเพิ่มผลิตและลดต้นทุนในองค์กรได้บ้างนะครับ ทีนี้เราจะปรับปรุงอะไรในองค์กรเนี่ยนะครับ อาจารย์บอกแล้วว่าเรื่องของคนสำคัญสุดนะครับ ถ้าคนคิดว่าอะไรมันก็ดีอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เราปรับปรุงอะไรไม่ได้หรอกมันเต็มที่แล้ว ถ้าพนักงานหรือคนในองค์กรคิดแบบนี้เยอะๆเนี่ยครับ การปรับปรุงในองค์กรก็จะยากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการคิดในการเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กรเนี่ยเราต้องคิดแบบนี้ครับ เราต้องคิดว่างานทุกอย่างสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้คิดอย่างฝรั่งครับ continuous improvement คนญี่ปุ่นบอกว่าไงครับ จะไม่ยอมให้เวลาใดเวลาหนึ่งผ่านไปด้วยการปรับปรุงส่วนหนึ่งส่วนใดของงานที่ทำคนไทยคิดไงครับ วันนี้ต้องดีเมื่อวาน พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ ถูกไหมครับ ชาติหน้าต้องดีกว่าชาตินี้ งวดหน้าต้องดีกว่างวดนี้ ถูกไหมครับ โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็จะแข่งขันคนอื่นไม่ได้ เหมือนในรูปนี้ครับ นะครับ มือถือโนเกีย โกดักนะครับ หนังสือนิตยสารพวกนี้นะครับ ปิดตัวหมดแล้ว เพราะการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องรวดเร็วนะครับ โดยเฉพาะโลกเราเนี่ยมันมียุค digital transformation ครับ เราจะเห็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไวมาก เพราะเนี่ยเราจะปรับปรุงได้ยังไง ดูแนวคิดของการเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กรนะครับ จากรูปนี้เราจะเห็นว่าองค์กรทุกองค์กรเนี่ยเราจะทำอยู่สามเพื่อครับ เพื่อลูกค้า เพื่อพนักงาน และเพื่อสังคม เลยเกิดหลักแนวคิดหนึ่งเขาเรียกว่าหลักการ คิว ซี ดี เอฟ เอ็ม อี อี เราทำเพื่อลูกค้าก่อนสามด้านครับ ด้านคุณภาพ Quality ต้นทุน Cost การส่งมอบ และ Delivery เราทำเพื่อพนักงานอะไรบ้างครับ S Safety ครับ ความปลอดภัยทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทำงานแล้วต้องปลอดภัย ทำงานสวัสดิการเงินเดือนโบนัสต้องเพียงพอ เพื่อให้เกิดขวัญกำลังใจครับ การผลิตก็ต้องรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย มีจริยธรรมไปด้วยนะครับ หลักการพวกนี้เป็นหลักการพื้นฐาน ทีนี้ถ้าเราจะทำเป้าหมายในการเพิ่มประสิทธิภาพในองค์กรเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลือกหลักสูตรที่มันเหมาะสม เน้นไปทางด้านคุณภาพ ด้านต้นทุน ด้านการส่งมอบ ทำให้พนักงานเนี่ยมีส่วนร่วมกับสิ่งเหล่านี้นะครับ ในการที่เราแข่งขันไปด้วยกัน ดูรูปนี้นะครับ สมมุติในการผลิตเราเนี่ยมันมีเครื่องจักรอยู่สิบเครื่อง มีพนักงานควบคุมอยู่สามคน เราจะดูอะไรว่าการผลิตหรือการบริการของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพไหม เราจะดูเรื่องวัตถุดิบถูกไหมครับ ดูว่าวัตถุดิบเราคงคลังเยอะไหม สินค้า work in process งานรอแต่ละเครื่องเยอะไหมนะครับ สินค้า finish good มีการออกไปไวหรือเปล่านะครับ การผลิตเราดูเรื่องอะไรครับ ดูงานดีถูกไหมครับ ดูเรื่องงานเสียเยอะไหม เอ็น จี rate เยอะไหม เครื่องจักรเราดูเรื่อง downtime นะครับ เครื่องจักรเสียบ่อยไหม ทางจักรเสียบ่อย มีวิธีการป้องกันยังไง แก้ไขอย่างไร ถ้าเครื่องจักรเสียบ่อย ต้นทุนเราก็จะสูง ขั้นตอนการผลิตเราใช้เวลามากไหม ถ้าเป็นการผลิตเรียกว่า cycle time lead time ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบครับที่เราจะเลือกหลักสูตรหรือเลือกวิธีการที่จะปรับปรุง ตัวชี้วัดเหล่านี้นะครับทำให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะให้ดูนี้นะครับ กลยุทธ์ในการเพิ่มผลผลิตและการลดต้นทุนเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเลือกอยู่แนวทางใดแนวทางหนึ่งจาก ห้า แนวทางนี้ สมมติจากตัวอย่างนี้นะครับ เราลงทุน หนึ่งร้อย บาทเพื่อได้งาน ร้อย ชิ้น หลักการที่ หนึ่ง ก็คือหลักการเพิ่มครับ เราลดเงินเหลือ เก้าสิบ บาท แต่เราได้ output เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบ ชิ้น input น้อยลง output เพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เราก็จะทำให้ต้นทุนเราลดลง หลักการที่ สอง หลักการเพิ่มเหมือนกันครับ แต่เพิ่มที่ไหน เพิ่มที่ output ครับ เราใส่เงินไปร้อยหนึ่งเท่าเดิม แต่ได้งานเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสิบ ชิ้น เราได้งานเพิ่มอีก สิบ ชิ้น ถูกไหมครับ นี่คือลักษณะของการเพิ่ม แนวคิดที่ สาม คือแนวการคิดแบบเพิ่มมากกว่าครับ เราใส่เงินเพิ่มอีก สิบ บาท เป็น หนึ่งร้อยสิบ บาท แต่เราได้งานเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบ ชิ้น แนวคิดนี้ต้นทุนเราก็จะลดเหมือนกัน ทำให้การเพิ่มผลิตเราเพิ่มขึ้น แนวทางที่ สี่ ก็คือแนวทางคงที่ครับ เอา Input ไว้เท่าเดิมคือ ร้อย ชิ้น แต่ Input ที่ใส่ไปเหลือแค่ เก้าสิบ บาทอย่างเงี้ยนะครับ และลดน้อยกว่ากันเลยครับ Input ลดลง สอง เท่า แต่ Output ลดลงแค่เท่าเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางใดแนวทางหนึ่งนะครับ จาก ห้า แนวทางนี้จะทำให้ต้นทุนการผลิตเราลดลง เราสามารถเพิ่มผลผลิตในองค์กรเราได้นะครับ ทีนี้แนวคิดการเพิ่มผลผลิตเนี่ย เราจะปรับปรุงที่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัวคน ปรับปรุงที่คนก็ได้นะครับ คือให้ความรู้คน ปรับปรุงที่หน่วยงานก็ได้ ปรับปรุงที่ตัวงานเลยก็ได้นะครับ หรือปรับปรุงที่เทคโนโลยีเข้าไปก็ได้นะครับ โดยเฉพาะเรื่องคนเนี่ยนะครับ เราอยากได้คนที่มีผลผลิตสูงนะครับ คนที่มีความรู้ คนที่เราสามารถให้ productivity ใส่เข้าไปได้นะครับ ทำให้คนมีการตื่นตัวผ่านการฝึกอบรมครับ การฝึกอบรมก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้คนเนี่ยมีความรู้เพิ่มขึ้น สร้างแรงจูงใจ ทำให้คนสามารถเพิ่มประสิทธิภาพหรือ productivity ให้กับตนเอง ทีนี้เราจะทำยังไงดีนะครับ อาจารย์จะให้ดูตัวนี้ ทุกวันนี้องค์กรทุกองค์กรเนี่ยจะอยู่รอดได้ อย่างบทที่หนึ่งจะบอกว่าเราต้องเริ่มจากการมีกำไรก่อน กำไรคือขายได้เยอะต้นทุนต่ำ อันที่สองครับ สินค้าบริการเราเนี่ยต้องสร้างความพอใจให้กับลูกค้าได้ด้วย สินค้ามีคุณภาพ ราคาเหมาะสม มีบริการการรับประกันที่ดีนะครับ โดยเฉพาะคำว่าลูกค้าทุกวันนี้นะครับ มีสองประเภทนะ ลูกค้าภายในครับ ใครอยู่ในแผนกเดียวกันเขาเรียกลูกค้าภายในแผนก แผนกเราทำงานเสร็จแล้วปุ๊บ อีกแผนกนึงทำงานต่อ เขาเรียกว่าลูกค้าภายนอกแผนก การส่งต่องานกันก็ต้องมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่ส่งงานต่อปุ๊บ ต้องไปแก้ไข ต้องไป rework ซ้ำแล้วซ้ำอีก แบบนี้ทำให้เราเสียเวลาเป็นต้นทุนเหมือนกัน ส่วนลูกค้าภายนอกคือคนที่เอาเงินเข้ามาในบริษัทครับ ปัจจุบันใครซื้อสินค้าเราใช้บริการเขาเรียกลูกค้าปัจจุบันครับ เราอยากได้ลูกค้าในอนาคต คนที่เห็นว่าบริษัทเรามีประสิทธิภาพ มีบริการมีสินค้าที่ดีแล้วเขามาซื้อต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าภายในลูกค้าภายนอก มีส่วนสำคัญกับองค์กรทั้งสองส่วนนะครับ อาจารย์จะให้ดูนี่นะครับ อยากดูว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราคิดว่าเราจะเพิ่มประสิทธิภาพหรือเราจะปรับปรุงงานยังไงดี ดูรูปเหล่านี้นะครับ รูปนี้ อาจารย์ถามว่ารูปนี้พนักงานคนนี้ทำงานดีหรือไม่ดีครับ ให้เวลาคิด สาม วินาที อาจจะมีทั้งดีและไม่ดีถูกไหมครับ ถ้าดีคืออาจจะทำงานเก่งมากเลยงานเพียบเลยแต่ถ้าไม่ดีเพราะอะไรครับเพราะงานกองกันเยอะมากเลยนะครับเราจะวัดว่าใครดีหรือไม่ดีมันดูแค่ภายนอกไม่ได้เราต้องไปทำงานร่วมด้วยถูกไหมครับ สมมุติหัวหน้างานเราบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาแฟ้มเอกสารจากผู้ชายคนนี้หน่อย ในใจเราคิดว่าสามนาทีเราจะได้แฟ้มไหมครับจากสภาพนี้ ไม่ได้ถูกไหมครับถ้าความทำงานร่วมกันแล้วความเชื่อมั่นไม่เกิดเนี่ยแสดงว่าสภาพนี้ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันมันต่ำ อาจารย์ถามว่าถ้าเป็นเราปรับปรุงไงดีครับ เราคงคิดก่อนเลยว่าเฮ้ยต้องแยกเอกสารก่อน ต้องแยกแยะจัดเอกสารให้ดีก่อนถ้าใครคิดถึงคำว่าแยกจัดระบบระเบียบให้เกิดขึ้นเนี่ยเราคิดถึงระบบห้าสอครับ นี่คือระบบพื้นฐานง่ายๆถูกไหมครับเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยเราจะคิดถึงระบบง่ายๆก่อนนะครับซึ่งเวลาที่เราจะปรับปรุงให้ความรู้พนักงานเนี่ยเราก็จะเริ่มจากหลักสูตรง่ายๆขึ้นไปก่อนดูรูปนี้ครับเป็นร้านขายยาร้านหนึ่งสมมติ เราไปกินเหล้ากินเบียร์กินซีฟู้ดเยอะเกิดเราท้องเสีย เราต้องซื้อยากินครับเปิดประตูไปเจอร้านนี้ร้านแรกเลยสภาพแบบนี้ เราจะซื้อต่อเราจะเดินออกครับ ถ้าคำตอบบอกว่าเดินออกแสดงว่าเรากำลังตอบในมุมมองของหัวใจลูกค้าครับ ขนาดเราเจ็บป่วยจะเป็นจะตายไหมครับเราท้องเสียสภาพนี้เรายังเดินออกเลย แสดงว่าสภาพนี้ทำให้ความเชื่อมั่นไม่เกิดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ลูกค้ามาเยี่ยมเรามาใช้บริการเรา ถ้าเขาเดินเข้าไปในบริษัท โหเห็นสภาพมันรกไปหมดเลยมันมีแต่ความสกปรกความมั่นใจลูกค้าก็ไม่เกิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับปรุงง่ายๆของทุกองค์กรเนี่ยคือเรื่องง่ายๆพวกนี้ครับ เราจะเห็นว่านะครับ สินค้าบริการทุกวันนี้แข่งขันกันเยอะนะครับหลักสูตรง่ายๆพื้นฐานก็คือเราจะเริ่มจากหลักสูตรที่เป็นพื้นฐานของการทำงานและการผลิต เรื่องความสะอาดเรื่องประสิทธิภาพหยิบจับของได้ง่ายนะครับซึ่งหลักสูตรพวกนี้เราจะเริ่มจากอะไรได้บ้างนะครับอาจารย์จะดูนี่ครับ หลักสูตรพื้นฐานของการผลิตและการลดต้นทุนที่นิยมในองค์กรทุกวันนี้นะครับเราจะเริ่มจากหลักสูตรห้าสอ ห้าสอเป็นการจัดระบบระเบียบให้เกิดขึ้นในการทำงานนะครับพอมีห้าสอปุ๊บเราก็จะใช้หลักสูตรในการลดความผิดพลาดบางบางหลักสูตรเขาเรียกว่าหลักสูตรโปกาโยเกะ เป็นหลักสูตรลดความผิดพลาดให้เป็นศูนย์นะครับใช้ระบบ Visual Control การขีดสีตีเส้นนะครับการใช้สัญลักษณ์รูปภาพเข้ามาช่วยทำให้การทำงานง่ายขึ้น ห้าสอโปกาโยเกะ Visual Control เนี่ยนะครับเป็นพื้นฐานของการทำงานอยู่แล้วเราใช้พวกหลักสูตรไคเซนครับ ไคเซนคือหลักสูตรที่ใช้ในการทำให้คนทำงานเนี่ยดึงประสบการณ์ของตัวเองออกมานะครับทำงานให้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นใช้หลักเลิกลดเปลี่ยนนะครับหรือหลักสูตรพวก อี ซี อาร์ เอส ในการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ใช้หลักสูตรพวก คิว ซี ซี นะครับคือการรวมกลุ่มพนักงานช่วยกันแก้ไขปัญหานะครับสูงสุดกว่านั้นก็เป็นพวกระบบ ที พี เอ็ม ที คิว เอ็ม สูงสุดของการผลิตและการลดต้นทุนตอนนี้คือระบบ Lean นะครับลดความสูญเสียต่างๆนะครับ ในหน้านี้เป็นพื้นฐานนะครับของหลักสูตรต่างๆที่เราจะใช้ในการ ฝึกอบรมใช้ในการปรับปรุงพัฒนาองค์กรของเรานะครับซึ่งในบทที่สองนี้นะครับอาจารย์จะพูดถึงภาพรวมของแนวคิดการเพิ่มประสิทธิภาพการลดต้นทุนต่างๆนะครับ ในบทต่อไปเราจะเจาะลึกแล้วครับว่าแต่ละหลักสูตรนี้ มีความลักษณะเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะครับในการที่เราจะเลือกมาใช้ให้ความรู้กับบุคลากรในองค์กรของเรา